อะไรที่คิดแล้วท้อ ก็อย่าไปคิด อะไรที่รู้แล้วทุกข์ ก็อย่าไปรู้ และอะไรที่ฟังแล้ว ไม่สบายใจ ก็อย่าไปฟัง ดังนั้น อะไรอะไรก็ตามที่มันทำให้เราไม่สบายใจ ถ้ามันปล่อยผ่านไปได้ ก็ควรปล่อย เรา ไม่จำเป็นต้องไปรับรู้ทุกอย่างหรอก
สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมทานชนะซึ่งการให้ทั้งปวง และนี่คือธรรมะสู่ความพ้นทุกข์ครับ
ความทุกข์นี้มันดีนะ ถ้าคนรู้จัก ควรจะขอบคุณมันที่มันทุกข์มันยากนะ มันสอนเราให้รู้จักศีลจากธรรม วิสังหราหรังเอเกเอกเจนันจะโอสถัง ยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่ง แต่มันจะกลายเป็นยาอันวิเศษสำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่ง ความทุกข์นี่เหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่ แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาดอาศัยความทุกข์นั้น มาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรม ก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสริฐ พระอริยเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตาย มีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบิ่ง ตามองโลก อย่างเต็มตา
ถ้าทุกคนได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มันได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ได้เท่าไรก็เท่านั้นแหละท่านเอ่ย โอวาทธรรม ท่านพุทธทาสภิกขุ วัดป่าพุทธิสุทธาราม เผยแผ่เป็นธรรมทาน
จงแข็งแกร่งแต่อย่าได้หยาบคาย จงมีเมตตาแต่อย่าได้อ่อนแอ จงมีความกล้าหาญแต่อย่าได้ข่มเหงใคร จงอ่อนน้อมถ่อมตนแต่อย่าได้ขัดขืน จงมีความมั่นใจแต่อย่าได้อวดดี โลกใบนี้สิ่งที่เราต้องยอมรับได้คือความจริงครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือทุกคนต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราต้องเจอคือนินทา ชื่นชม ทุกข์และสุข สิ่งที่เราหนีไม่พ้นคือความไม่แน่นอน พอเราพูดมากเรามักจะขาดสติปากก็จะเหม็น ถ้าเราพูดความเลวของคนอื่น เราก็จะไม่เห็นความดีของเขาเลย ทั้งปากทั้งหน้าก็จะเหม็นไปพร้อมๆกัน ถ้าเราไม่มีอะไรดีเหมือนเขา ก็อย่าไปด่าเขาไปว่าเขา อะไรที่ไม่มีสาระก็อย่าไปจำ อะไรที่มันทำให้ชีวิตย่ำแย่ก็อย่าไปทำครับ อะไรที่เราควรลืมก็ขอให้ลืม อะไรที่เราควรทำก็ขอให้รีบทำ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรายังไม่มีอะไรดีพอ ก็ขอให้รีบลงมือทำเสีย เราทำดีก็เป็นพร เพราะพรก็คือความดีครับ ถ้าทำไม่ดีวาสนาก็ไม่ดี ดีไม่สร้างบารมีก็ไม่เกิด มารไม่มาบารมีก็ไม่แก่กล้า เราทำดีเราไม่ต้องรอใครให้รางวัลครับ เราทำดีไม่ต้องรอใครเอ่ยปากชม ความดียังคงเป็นความดี ความดีทำแล้วตนไม่เดือดร้อน ผู้อื่นและคนรอบข้างไม่เดือดร้อนด้วยครับ การไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายผู้อื่น ก็ชื่อว่าเป็นความดี เป็นกุศล เป็นความสุข และเย็นมาจากภายในใจเราครับ ความสงบส่วนหนึ่งมาจากปาก ความวุ่นวายหลายๆครั้งก็มาจากปากครับ พูดมากไม่ใช่ว่าไม่ดี ถ้าพูดดีพูดมีสาระ พูดด้วยเหตุด้วยผล พูดอย่างมีสติมันก็ดีครับ ถ้าพูดมากก็มักจะขาดสติ แล้วความวุ่นวายก็จะตามมาครับ ดับทุกข์ด้วยธรรม เห็นทุกข์เห็นธรรมครับ
พระเขาบอกว่า สูงที่สุดนั้น ไม่ใช่ท้องฟ้าแต่มันคือความทะเยอทะยาน ลึกที่สุดนั้น มันไม่ใช่ก้นมหาสมุทร มันคือจิตใจมนุษย์ ไกลที่สุด เขาบอกว่าไม่ใช่เส้นขอบฟ้า แต่คืออดีตการที่ผ่านมา และใกล้ที่สุด ไม่ใช่ญาติมิตร แต่มันคือความตายครับ
เจอปัญหาก็ขอให้อดทน เจอความสับสนก็ขอให้คิดในทางที่ดี เจอความผิดหวังก็ขอให้เป็นบทเรียน เจอความสุขอย่าหลงไปกับมันจนเกินไป วนไปเวียนมาแบบเนี้ยฮะ แต่ขอให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสตรงไหน โฟกัสตรงที่เรามีความสุขก็พอ การเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนโง่ การรู้จักให้แต่ไม่ต้องยอมถูกหลอก การแบ่งปันแต่ก็ไม่ใช่ให้เอาเปรียบ การเงียบก็ไม่ได้แปลว่าอ่อนข้อครับ การรับฟังแต่แน่นหนัก รักแต่รู้จักเด็ดขาด ประนีประนอมแต่รู้ผิดชอบชั่วดี ให้อภัยแต่ไม่ยอมโง่ซ้ำ ขายฝีมือแต่ไม่ขายวิญญาณ เป็นตัวเองแต่รู้มารยาท เอื้อเฟื้อแต่ไม่หน้าใหญ่ ภูมิใจแต่ไม่โอ้อวด เต็มที่แต่ไม่ยอมเข้าเนื้อ อ่อนน้อมแต่ไม่ดูถูกตัวเองครับ